เอาละครับในค่ำคืนวันนี้หนึ่งในเกมที่ผมอยากดูมากที่สุดนะครับอยากดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมากที่สุดในรอบหลายๆปีเลยนะครับคืนนี้อยากจะดูนะครับว่านัดแรกในยุคของรูเบนอโมริมแผนการเล่นของเขาจะเป็นอย่างไรแล้วฟอร์มการเล่นมันจะเฉิดฉายขนาดไหนนะครับนี่แหละครับคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งครับและเป็นโปรแกรมที่ถือว่าดีด้วยนะครับแมนยูจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างอิปสวิชนะครับแมนยูตอนนี้นี่หลังจากการมาของรูเบนอโมริมเป็นไงฮะดูครับเป๊ปนี่แพ้ห้าเกมรวดนะฮะแพ้ห้าเกมรวดนี่ขนาดยังไม่คุมทีมเล่นอย่างเป็นทางการนะครับ อันดับจากที่เดิมอยู่อันดับสิบสามเมื่อวานนี้ไม่ต้องลงแข่งนะครับตอนนี้นี่กระโดดจากอันดับสิบสามขึ้นมาอยู่อันดับสิบสองนะฮะอันนี้ผมพูดเล่นนะครับแซวเล่นๆอย่าเพิ่งด่าก่อนนะโอเค อ่ะก็ ถือว่าโมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างของแมนยูไนเต็ดตอนนี้มันกำลังมานะครับทุกอย่างกำลังก่อร่างสร้างตัวหลังจากปลดเอริกเทนฮากแต่งตั้งรุดฟานนิสรอยครับสี่เกมในยุคของรุดฟานรุดฟานก็ทำผลงานของตัวเองได้ดีเหลือเกินนะครับเป็นการส่งมอบไม้ต่อให้กับรูเบนอโมริมแบบสวยงามครับพาทีมชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งนัดล่าสุดนะครับก็ถล่มเลสเตอร์ไปสามต่อศูนย์นะครับวันนี้ถ้าเกิดดูจากอันดับตารางคะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ถ้าเก็บสามแต้มได้ครับจากสิบห้าแต้มจะมีเป็นสิบแปดแต้ม แมนยูมีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับเลขตัวเดียวนะครับในค่ำคืนวันนี้ชนะเยอะๆนะครับมีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับเลขตัวเดียวได้เหมือนกันนะครับก็มาลุ้นกันนะครับส่วนผลงานนะครับของทีมอย่างอิปสวิชนะครับทีมเจ้าบ้านก็ไม่สู้ดีอยู่แล้วนะครับสิบเอ็ดนัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับก็ชนะคู่แข่งไปเกมเดียวเสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปห้าครับแต่อย่างไรก็ตามฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มที่กระเตื้องขึ้นมาครับสองเกมหลังสุดในการลงเล่นอิปสวิชไม่แพ้นะครับแล้วก็นัดล่าสุดนี้บุกไปชนะสเปอร์สองต่อหนึ่งครับ ส่วน line up ในวันนี้นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาเป็นว่าผมดูจากสองที่แล้วกันนะที่แรกครับผมดูจากสปอร์ตโมก่อนสปอร์ตโมบอกว่าวันนี้การเล่นนะครับก็แน่นอนครับตามสไตล์ของรูเบนอโมริมนะครับ สาม สี่ สาม ครับกองหน้าวันนี้ก็จะเป็นทางฮอยลุนครับบรูโน่แล้วก็กานาโช มิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นอูกาเต้จับคู่กับเมนูวิงแบ็กซ้ายขวาจะเป็นดาโลกับมาร์ราอุยครับเกมรับก็จะมีจอห์นนี่อีแวนมาไทเดลิกนะครับแล้วก็เป็นคาเซมิโร่จะไปเล่นนะครับแล้วก็โอนาน่านี่คือการคาดการณ์จากสปอร์ตโม ส่วนถ้าเป็นฝั่งของ ฮูสกอร์ครับเขาคาดการณ์แบบนี้นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่าเกมรับมีจอห์นนี่อีแวนมีมาไทเดนลิกนะครับแล้วก็ลุกชอจะไปเล่นนะครับวิงแบ็กด้านขวาจะเป็นมาร์ราอุยซ้ายจะเป็นกานาโช มิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นเมนูกับอูกาเต้ แผงเกมรุกครับจะเป็นบรูโน่ อามัดดิยาโล แล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับ ถือว่าการคาดการณ์จากสปอร์ตโมแล้วก็ฮูสกอร์แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคือความน่าสนใจเพราะยังไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยครับว่าวันนี้รูเบนอโมริมจะเล่นระบบไหน จะเอาใครลงเล่นบ้าง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันคือความที่ผมอยากจะดูมากครับว่าวันนี้อโมริมเขาจะเล่นแบบไหนนะครับ แน่นอนแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นแบบไหนก็ตามครับ แต่แมนยูวันนี้ก็ถือว่ามันเป็นฟ้าใหม่นะ มันเป็นฟ้าใหม่โมเมนตัมกำลังกลับมา แล้วก็ดูจากโงเห้งของรูเบนอโมริมครับ ดูจากรูปนี้ครับ ดูจากรอยยิ้ม ดูจากความเท่ ดูจากทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเชื่อว่ารูเบนอโมริมน่าจะสามารถซื้อใจนักเตะชุดนี้ได้ แล้วก็โมเมนตัมที่ดีมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมว่าแมนยูน่าจะต่อยอดความสำเร็จได้ รวมไปถึง ย้อนกลับไปดู Head to Head ครับ คู่นี้เจอมา หก นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ทุกรายการแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็มีชนะอิปสวิชไป ห้า นัดนะครับ เสมอไปหนึ่ง แล้วก็หนึ่งในเกมที่ เป็นประวัติศาสตร์ของแมนยูในพรีเมียร์ลีกนะ ก็นี่แหละครับในการเจออิปสวิชเคยถล่มอิปสวิชนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เก้าสิบ ด้วยครับ แต่วันนั้นนี่เป็นการชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อลึกๆนะครับ Head to Head ก็ดีกว่า ตัวผู้เล่นก็ดีกว่า อิปสวิชก็ ทีม เอาจริงๆแมคเคนน่าเองผมว่าผมก็ไม่ชอบนะการทำทีมผมว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงหลังเขาผลงานดีขึ้นมาก็ประมาทไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วยังมั่นใจนะ ยังมั่นใจว่าวันนี้ครับ ด้วยโมเมนตัมที่ดีมานับตั้งแต่ยุคของรุดฟานนิสรอยครับ บวกกับฝีมือของรูเบนอาโมริมที่เราได้เคยไปศึกษาประวัติเขามานะครับ เชื่อว่าเกมนี้แมนยูจะชนะ และผมก็เชื่อว่าจะเป็นการชนะแบบสวยๆด้วยนะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะบุกไปชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ นี่มีโอกาสได้เลยนะครับ ก็เชื่อว่าวันนี้แฟนปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดน่าจะแฮปปี้กัน และมีโอกาสนะครับที่จะกระโดดจากโซนด้านล่างขึ้นไปอยู่โซนด้านบนบ้างครับ ก็ ดูกันแล้วกันคืนนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับรูเบนอโมริมครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดว่าเกมนัดนี้มันจะจบยงลงอย่างไรนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และสำหรับใครนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากแล้วกันนะครับ ช่วงปลายปีแบบนี้ Suzuki ครับมี Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับ หากใครสนใจนะครับ มีให้เลือกสองออปชันครับ ออปชันแรกครับ เลือกรับส่วนลดนะครับสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็มีการผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ส่วนอีกหนึ่งออปชันนะครับฟรี Suzuki Worry Free โปรแกรมนะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะครับมีสองออปชันให้คุณเลือกนะครับหากใครสนใจนะครับโปรโมชั่นนี้ก็ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าไปสัมผัสด้วยตัวเองครับได้เลยครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ